โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone ครับ อยู่กันในเกม Poke Saga กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมานะครับรีวิวโปเกมอนเทพกันนะครับ เป็น อาเซอุส ผู้กำเนิดนะครับ เดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมในผ่านส่วนของเพจ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสนช่องสามารถกด สมัครสมาชิกเมื่อไหร่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางการกด Super Thanks คนใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับแน่นอนครับอาเซอุสผู้กำเนิดเนี่ยนะครับวิธีได้มันมาเนี่ยก็มีวิธีเดียวนะครับก็คือการใช้หนังสือกราดอนนะครับแลกนะครับในจำนวนอยู่ที่ 500 หนังสือกราดอนครับ เราก็จะแลกนะครับ ครั้งละ 10นะแลกได้ 50 ครั้งนะครับแล้วมันก็จะได้เศษมาครั้งละ 4 ก็เอา4คูณ50 ก็คือ 200 เศษนะครับ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ มาที่หัวข้อชิปครับแล้วก็ ไปหาอาเซอุสผู้กำเนิดนะครับแล้วเราก็เรียกตัวละครมันออกมานะครับ ซึ่งผมบอกกันเลยว่าตัวนี้นะครับ ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะ ในส่วนของค่าพลังต่างๆนะครับรวมถึงสายการเล่นของมันด้วยนะฮะ stat เนี่ยค่อนข้าง balance นะครับอ่ะเราไปดูกันนะครับ นี่ สำหรับอาเซอุสนะฮะผู้กำเนิดนะครับ ก็เป็นโปเกมอนนะครับ ประเภทไร้คุณสมบัตินะฮะคราวนี้เนี่ยไอ้คำว่าไร้คุณสมบัติเนี่ยนะครับมันคืออะไรเนาะให้เราเข้ามาที่ ตรงนี้ครับนี่ครับไร้คุณสมบัติครับ ก็จะเป็นโปเกมอนที่ไม่แพ้ธาตุอะไรเลยและก็ไม่ชนะธาตุอะไรทั้งสิ้นแต่นะครับร่าง master ของมันเนี่ยจะเป็น Infinity ครับก็คือจะตีทุกธาตุแรงนะครับ คูณ2หมดเลยและตัวมันเองไม่แพ้ธาตุอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเกมนี้นะครับเก่งที่สุดก็คือธาตุ Infinity นะครับ จำไว้เลยนะครับแต่ว่าธาตุไร้คุณสมบัติคือไม่ตีใครคูณ2แล้วก็ไม่โดนคูณ2นั่นเองนะครับ ค่าพลังรวมนะครับ อยู่ที่800นะฮะ90นะครับตรงนี้ในส่วนของ status ด้านในนะครับมี SP อยู่ที่139ครับแล้วก็ โจมตีกายภาพโจมตีเวท167นะครับป้องกันกายภาพป้องกันเวทและ speed ที่139ก็ stat ถือว่าเป็น stat ค่อนข้าง balance นะฮะ แล้วก็ตัวอาซูผู้กำเนิดครับเขาตีนะครับพิเศษด้วยนะครับเขาจะตี2อย่างนะครับเนี่ยเขาจะตีไร้ธาตุแบบ ATK แล้วก็ไร้ธาตุแบบ Special Attack เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีการโจมตีถึง2ครั้งในรอบเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา เปิดนะครับเขาเรียกนะเปิดสายฟ้านะก็เปิดให้หมดทุกช่องแหละแต่เวลาเรายัดใบแม็กเนี่ยเราก็ต้องยัดทั้ง ATK ทั้ง Special Attack ด้วย อย่างผมยัดเนี่ยผมจะยัดประมาณนี้ ผมก็จะยัด speed ก่อนนะครับ แล้วก็โจมตีนะครับ แล้วก็ค่อยมาเพิ่มพวกพลังป้องกันเลือดอะไรต่างๆ ก็ให้มันเป็นพวก stat แบบว่า stat แบบว่าบวก100นะครับ150 200อะไรประมาณนี้นะครับ แน่นอนครับในส่วนของนิสัยนะครับ นิสัยนะครับที่ดีที่สุดของมันคือไม่บวกไม่ลบอะไรนะครับผมตรงนี้ คุณสมบัติที่1นะครับ แนะนำเลยนะครับเป็น Focus Light นะฮะตัวนี้ยืนแท้งนะครับ ผมบอกเลยว่านี้คุณสมบัติของมันคือตัวแท้งนะฮะ ผมบอกเลยว่ามันเป็นตัวแท้งและ damage แรงด้วยเดี๋ยวเราไปดู damage ของมันกันนะ ส่วนคุณสมบัติที่2เนี่ยนะครับ ผมแนะนำนะครับมีอยู่ 2 อย่างนะฮะ ก็จะมี Moxie กับ Berserk นั่นเองนะ ในส่วนของค่าสนิทนะครับ เราก็ทำการอัปเกรดนะครับ ให้เท่ากับตัวละครได้เลยนะฮะ ส่วนคะแนนผูกพันนะครับ เราสามารถอัปเกรดได้เลยนะครับ ก็ได้ถึงเลเวล1,000 นะ อันนี้จะต้องทำการนะครับทำลายกล่องนะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือจะใช้พวกกล่อง ทำลาย skill นะครับ เพื่อกล่องทำลายความผูกพันเนาะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 45 เนาะประมาณนี้ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านซ้ายก่อนนะครับ ทางด้านซ้ายในส่วนของอาวุธเนาะ อาวุธเนี่ยนะครับที่เหมาะสมกับ Arceus ผู้กำเนิดเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผม มันเป็นโปเกมอนไร้คุณสมบัติใช่ไหมครับไร้คุณสมบัติเนี่ยเขาไม่มีอาวุธเฉพาะเลยนะครับ แต่ว่าเหตุผลที่ผมให้ใส่เขี้ยว speed เนาะก็คือมันจะมี skill ที่เปิด buff นะครับ ได้โล่ 200% เนี่ยผมก็เลยแนะนำให้ใส่พวก เขี้ยว speed อะไรพวกนี้ก่อน ถ้าทำเขี้ยว speed ดาวได้ก็จะดีมากนะฮะ ส่วนกล่องด้านในนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 2 กล่องนะครับ ที่ผมจะ แนะนำนะครับ นั่นก็คือ กล่องสีฟ้านะครับ และก็กล่องสีเขียวนะฮะตรงนี้กล่องสีเขียวเนี่ยมันจะกันคุณสมบัติ ส่วนกล่องสีฟ้าเนี่ยนะครับ มันจะต้านทาน critical นั่นเองนะครับ ก็แนะนำให้ใส่สีเขียวนะครับ ไม่ก็สีฟ้านะครับ ในส่วนของนะครับ ในส่วนของริบบิ้นนะครับ ก็หาริบบิ้นมาใส่นะครับ จริงก็เป็นริบบิ้นพวกในส่วนของริบบิ้นสายป้องกันนะ ส่วน ในส่วนของ rune นะครับ rune เนี่ยนะครับ ตัวนี้เขามีตี 2 แบบเนาะ ก็ตีทั้งกายภาพแล้วก็ตีทั้งเวทนะ ก็ถ้าเกิดจะเน้นโจมตีก็ใส่เป็นฟิสเนสก็ได้นะครับ ตรงนี้เนาะ เนี่ย อันนี้จะเป็นโจมตีเป็นแบ่งสายนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ก็วิธีใส่ rune นะครับ เขาก็จะใส่กันแบบ 2 ชิ้น 4 ชิ้น แล้วก็ 6 ชิ้น ถ้าเราไม่เน้นนะครับ ถ้าเราไม่เน้นโจมตีนะครับ เราก็ใส่ rune Bloodthirst ได้นะครับ จะเพิ่มเป็นเลือดแทน จะใส่ Bloodthirst ไป 4 อันก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ฟิตเนสนะครับไป 2 อันก็ได้ เพื่อที่จะปลดในส่วนของคุณสมบัติของ rune ได้นะครับ ตรงนี้ ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของค่าความสัมพันธ์นะฮะ ค่าความสัมพันธ์ของ Arceus ผู้กำเนิดครับ ตัวแรกเลยก็คือเป็นเลคอซ่าครับ เลคอซ่าเนี่ยจะให้เป็น SP เนาะ มิวทูครับ โจมตีเวทครับ Special Attack นะฮะ ไอตัวเนคอสมาครับให้เป็น speed นะ ซีการ์ดโจมตีกายภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยอาร์ซิอุสผู้กำเนิดครับได้ทุก status เลยไม่ว่าจะเป็นโจมตีกายภาพโดยซีการ์ดโจมตีเวทนะครับโดยมิวทูนะครับพลังชีวิตเลือดจากเรคอซ่านะครับ พลังความเร็ว speed จากเนคอสมานอกเหนือจากนี้ครับก็สามารถอัปเกรดต่อได้นะครับโดยใช้กระดิ่งนะครับตรงนี้นะกระดิ่งชูสเบลซื้อจากร้านสหพันธ์ได้นะครับก็จะมีโฮโอครับลูเกีย แล้วก็มิวนะฮะสามารถปลด stat เปอร์เซ็นต์ได้นะครับแถวล่างครับจะมีเดียก้านะครับพาวเกียแล้วก็กีอาติน่านะครับก็ปลดล็อก stat ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็ไปดูกันต่อที่ skill กันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ skill แรกนะครับเป็น The Creation นะครับในส่วนของ The Creation นะครับ เป็น Passive Skill ของ Arceus ผู้กำเนิดนะฮะเมื่อออกรบครับจะทำการเพิ่มนะครับค่าพลังโจมตีนะครับทั้งกายภาพและเวทพลังป้องกันทั้งกายภาพและเวท 50% ให้กับตัวเองโอ้โหผมบอกเลยว่ามันโหดแล้วมันโกงมากเลยนะครับคือผมบอกเลยว่าคุณสมบัติของมันคือสายแท้งนะครับมันถึกมากเลยนะแม่งโคตรถึกเลยผมบอกแค่นี้เลยแล้วแม่งก็ตีแรงด้วยนะฮะ ถือว่าโกงเลยทีเดียวนะครับตรงนี้คือน้องๆถามมาว่าน้องๆจะเอา Arceus ผู้กำเนิดหรือเอาคิเรมยูโนวาดีคือจริงๆมันตอบยากนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครพลาดยูโนวาก็มาเก็บ Arceus ได้ไม่ใช่ปัญหาและนี่ครับหลังจากที่มันได้ buff 50% เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะได้รับเกราะนะครับเท่ากับนะครับ 200% ของ SP ค่าสูงสุดนะเป็นเวลา 3 รอบนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่านะครับ การที่มันจะได้เกราะนะครับตรงนี้เนี่ยมากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับ SP ของมันเลยเพราะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราดัน SP ของตัว อาร์ซิอุสผู้กำเนิดให้มันเยอะๆเนี่ยมันจะได้เกราะเยอะมากนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็นะครับคุณสมบัติถัดไปครับบุคคลยอดเยี่ยมครับเมื่อเริ่มต้น turn นะครับอาร์ซิอุสผู้กำเนิดนะครับจะทำการสุ่มนะครับกำหนดโปเกมอน1ตัวนะครับศัตรูที่ถูกกำหนดนะฮะจะโดน damage นะครับของอาร์ซิอุสแรงขึ้น 50% ครับโอ้โห หลังจากที่เป้าหมายนะครับ ที่ถูกกำหนดตายแล้วนะครับมันจะทำการสุ่มศัตรูตัวอื่นที่ยังมีชีวิตรอดอยู่นะโอ้โหเอาง่ายๆเลยตัวที่มันโดน marking เนี่ยมันก็จะโดน damage แรงขึ้น 50% นั่นเอง ต่อมาครับเป็น skill ผมบอก skill นี้ก่อนเลยละกันนะครับ skill Create นะครับ skill Create เนี่ยเป็น skill buff นะฮะมันจะทำการเพิ่มค่าพลังโจมตีป้องกันทุกสายเลยนะครับเพิ่มขึ้น 50% และตัวมันเองจะได้รับเกราะนะครับ 200% จากเลือดสูงสุดนั่นเองนะครับและทำการลบ debuff ทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเองทั้งหมดนะครับลบโล่อมตะของฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ตีนะครับ ในส่วนของไม่ได้ตีเดมันจะทำการลบสถานะบินอยู่ดำน้ำจอดดินติด Shadow Force ของศัตรูได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะ ถือว่าโหดมากๆครับ skill นี้ ส่วน skill โจมตีท่าแรกครับเป็น Hall of Origin นะครับ Hall of Origin เนี่ยนะครับมาถึงปุ๊บเนี่ยก่อนกดโจมตีเสร็จปุ๊บเนี่ยทำการลบนะครับ buff นะครับของเป้าหมายออกก่อนเลยนะครับ แล้วทำการสร้าง damage ไร้ธาตุนะครับ ทั้งกายภาพและเวทครับตี 2 ครั้งนะฮะตรงนี้เลยนะครับ ถ้านะครับเคยปล่อย skill นะครับ Create แล้วนะครับ จะทำการสร้าง damage อีกครั้งที่ 50%เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกก็คือให้เราปล่อย Create ก่อน แล้วตามด้วย Hall of Origin นะฮะ damage 80 ถือว่าแรงมาก ต่อมาเป็น skill a s a f r u s นะฮะ a s a f r u s เนี่ยเป็น skill โจมตีไร้ธาตุแบบกลุ่ม ความแรงอยู่ที่ 50 ครับทำการสร้าง damage ไร้ธาตุนะครับ โจมตีเป้าหมายแบบกายภาพและเวท โจมตี 2 ครั้งนะฮะ แล้วก็เงื่อนไขครับพิเศษก็คือถ้าเราเคยปล่อยท่าไม้ตาย Perish ไปแล้วนะฮะ จะได้รับความโกรธอีก 50%นะครับ ถือว่าโหดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะออก skill อาซาฟุตให้แรงเนี่ย เราจะต้องออก ultimate ไปก่อน แล้วค่อยมาตีอาซาฟุตใน turn ถัดไปนะครับ โอเคไหม combo ของมัน ส่วนท่า Perish นะครับ เหมือน Perish Song เนาะ ตัวธรรมดาเนาะ เป็น skill ultimate นะครับ เป็น skill กลุ่มความแรงโคตรแรงเลยนะครับ 100 นะทำ damage แบบไร้ธาตุครับ โจมตีทั้งกายภาพและเวท 2 ครั้งนะฮะ damage นี้นะครับจะเพิกเฉยพลังป้องกันนะครับ ไม่สนพลังป้องกันคือ Ignore Def ครับ ตีทะลุเจาะเกราะนะฮะ โคตรแรงนะครับ เอาง่ายๆครับ เวลาเราทำ combo นะ ก็ปล่อย Create ก่อน แล้วก็ตามด้วย Hall of Origin นะครับ ก็ตีจนกว่านะครับ Ultimate จะเต็ม แล้วเราก็ปล่อย Perish Song ตัวนี้ แล้วก็ตามด้วย Asa Fuss นะ แค่นี้เอง combo ก็คือกระจายนะฮะ ผมบอกเลยว่าโหดมากนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเรามาเล่นดูนะฮะ skill ยีนครับ เป็น support ยีนนะฮะ ก็จะทำให้เพื่อนร่วมทีมนะครับทั้งทีมเลยนะครับ โดน damage เบาลงอีก 10%นั่นเองในส่วนของ skill ลึกลับนะฮะ ก็แนะนำนะครับหลักๆเลยก็จะมีในส่วนของโจมตีทั้งกายภาพ โจมตีทั้งเวทนะครับ โล่อมตะ speed up นะครับ critical นะฮะ เด้งเลือด โดน damage เวทเบาลงนั่นเองนะครับ หรือนะครับเราจะใส่เพิ่มโกรธเข้าไปก็ได้นะตรงนี้นะเข้าไปแทนที่ก็ได้หลักๆ ง่ายๆนะครับในส่วนของอาวุธนะครับ อุปกรณ์ต่างๆบอกไปแล้วเนาะ ในส่วนของเครื่องประดับครับนะครับในส่วนของเครื่องประดับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน เครื่องประดับนะครับเซตทองคำเลยแล้วกันนะครับสำหรับเซตทองคำเนี่ยนะครับที่แน่น ๆ เลยก็คือถ้าเน้นแท้งๆหน่อยถึกๆหน่อย ก็ใส่เป็น Eternal นะ เป็นเซต Eternal นะครับ แล้วก็เซต Deity นะครับ2เซตนี้จะค่อนข้างถึกนิดนึง แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ stat balance ก็ใส่เป็น Supreme ได้แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของการฝึกนะครับ แนะนำให้บวก 25 ขึ้นไป ตัวนี้เขามีร่าง Master ด้วย แต่ร่าง Master ต้องเติมเงินค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ร่าง Master เนี่ยเป็นตัวที่โกงที่สุดในเกมนะครับ เป็นธาตุนะครับ เขาเรียกนะ เป็นธาตุ infinity ครับ ชนะทุกธาตุคูณ 2 และไม่โดนไม่แพ้ธาตุเลยนะครับ แต่พูดถึงอาร์เซอุสก็เนิร์ดธาตุร่างนี้ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะ โอเคไหมตรงนี้ ส่วนยีนนะครับ อย่างที่ผมบอกคือยีนจูเนียร์3ดาวพอครับ ยีนอำนาจต้อง 5 ดาวเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปดูร่างมา skill ต่างๆเนี่ย เดี๋ยวผมขอ พาไปส่องร่างมาสก่อนละกันนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าร่างมาสของอาร์เซอุสผู้กำเนิดเนี่ยนะครับแม่งโคตรโกงนะฮะนี่คือร่างนี้เลยครับอาร์เซอุสผู้กำเนิดร่าง Master ครับ เราไปดู skill ที่เปลี่ยนแปลงกันนิดนึงนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ The Creation นะครับ จะเหมือนเดิมนะฮะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเลยครับ ง่ายๆนะครับ skill ทุก skill เป็นธาตุ Infinity ครับทำ damage นะครับ คูณ 2 ทุกธาตุและไม่แพ้ธาตุอะไรเลย โกงมากๆนะฮะ ที่เหลือนะครับ skill นะครับไม่ได้ต่างกันนะครับ skill ไม่ได้ต่างกันเลยนะฮะมี skill Newborn นะฮะที่เปลี่ยนไปนะฮะ skill Newborn เนี่ยที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตีเสร็จนะครับ จะได้รับความโกรธ 100% นะ อันนี้จะทำให้ออก ultimate ได้ไวขึ้นนะที่เหลือก็จะเหมือนเดิมครับ จะมีเรื่องความโกรธเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ท่าไม้ตายครับ skill นี้จะเปลี่ยนชื่อเป็น Home นะ ทำ damage นะครับ เป็นธาตุ Infinity ความแรงอยู่ที่ 100 ตีกลุ่มนะฮะ skill นี้นะครับจะโจมตี 2 ครั้ง โจมตีกายภาพและโจมตีเวทด้วยนะฮะ แล้วก็ตีทะลุเจาะเกราะไม่สนนะครับ พลังป้องกันนะครับ ตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเพิ่ม status ถาวร โจมตีกายภาพ โจมตีเวท ป้องกันกายภาพ ป้องกันเวทอีก 15% เป็นเวลา 2 turn อันนี้คือความโกงของมันนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไป ออก skill ทดลองกันนิดนึงนะครับ ผมบอกกันเลยว่าแม่งเท่มากตัวนี้ นี่จัดไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้ อ่ะ โอเคเนาะ อ่ะ เราไป ลุยไปบู๊กันนะครับสำหรับอาเซอุสผู้กำเนิดนั่นเองนะครับ นี่ฟรึ้งโอ้โห skill แม่งโคตรอลังนะครับ อ่ะ เราไป รับชมกัน พลังเนี่ย4ล้าน4ล้าน8เนาะ เราไปหา คนตีกันนิดหนึ่งนะครับ4ล้าน8อ่ะ เดี๋ยวดู skill ที่มันพอสู้ได้ก่อน ไม่เวอร์ไม่เก่งเกิน อ่ะ ไป เดี๋ยวให้ดู skill ก่อนนะครับ ก็เริ่มต้นจาก skill ที่ผมบอกนะ ทำ combo อะไรก่อนนะครับ นี่ครับ อาเซอุส ผู้กำเนิด มาถึงก็จะให้ปล่อย skill Create ก่อนนะครับ เปิด buff นะฮะ เพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกัน 50% ได้ก็ได้เกราะเลือดอีก 200% นะครับตรงนี้ แล้วก็ ลบนะครับ โล่อมตะของเป้าหมายนะครับ ปึ้ง ฟึบ แล้วก็เรามาออก skill นี้ครับ Hall of Origin นะครับ ใช้ skill คุณหนึ่งก่อน ก็สู้ไปเรื่อยๆครับ skill นี้อย่าเพิ่งออกนะครับ ไว้ออกรอบหน้านะ ตุ่ม โอเค แล้วก็ เราจะต้องออก ultimate ก่อนนะครับ แล้วค่อยออก skill Ulcer Foot นะฮะ เพราะว่า skill Ulcer Foot เนี่ยนะฮะ มันจะต้องปล่อย Perish Song ก่อนนะครับ เราจะได้ความโกรธ 50% นะครับ แต่ว่าตัวละครน่าจะตายก่อน ตุ้ม แรงมากนะ เดี๋ยวเราไปหา combo อื่นๆกันต่อดีกว่า อีกสักตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวจะอัพพลังขึ้นมาเป็น 8 ล้านนะ ผมก็ไม่รู้จะสู้ไหวไหม ลองดูก่อน น่าจะยังไหวอยู่เพราะเขาถึกมากนะ นี่มีโล่อมตะด้วยนี่ครับ เดี๋ยวพอใช้ skill นี้ปุ๊บเนี่ยโล่หายเลย ป๊าบเขาให้ครับ นี่โล่หายเลยไหม โกงเกินเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราจะออก skill นี้กันก่อนเลยนะครับ skill นี้ครับ skill Hall of Origin ก่อนนะครับ โอเค เฉยๆครับ เพราะเราถึกมาก เดี๋ยวผมจะใช้ท่าไม้ตายนะครับ ultimate มาละ จะได้ใช้ท่านั้นให้ดูด้วย ท่าไม้ตายครับ ปล่อยท่าไม้ตายก่อนเลย ท่า Perish ก่อน มันจะโดนทุกตัว โอเค พอใช้ Perish เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ ในส่วนของ skill นี้นะครับ อาร์ซาฟุตจะได้ความโกรธ 50% นะ ตุ่มนะ ความโกรธเต็มเลย โอเคไหม เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวใช้ท่าไม้ตายต่อครับ ใช้ท่านี้ก่อน ปึ้ง เอาดิ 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 โดนลุมนะครับ โอเค ไปแล้วหนึ่งครับ ให้ลุมด้วยครับ มาดิ บอกแล้วว่าถึกมากครับ ผมบอกแค่นี้เลย เลือดมาครับ ultimate กูมาแล้ว ultimate กูมาแล้ว โลมา ฟึบ โลมา โอเค โดนลุมอย่าง โดนสกรรมอย่างหนัก เอาสิเอาดีครับโถ ให้ลุมด้วยนะ อ่ะโอเคก็ใช้คอมโบประมาณนี้ครับรับรองแน่นอนครับ ทั้งถึกทั้งตีแรงนะครับทั้งความโกรธเต็มเร็วนะตรงนี้อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ ก็รบกวนนะฮะฝากกดไลค์นะครับผม กดแชร์นะครับผมกด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ